สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมอยู่ในสวนสาธารณะ รมณีของกทมนะฮะ หรือมณีลม จำไม่ได้สักที <laughs> ชื่อนะ อยู่แถวสงประภานะครับ ก็มา ใช้สวนสาธารณะนะฮะเพราะคนแรงงานไม่มีสตูดิโอ นะไม่มีห้องเงียบๆ ก็ต้องมาใส่ แบบนี้เพราะนั้นจะมีเสียงรบกวนมีรถตัดหญ้าด้วยของเจ้าหน้าที่สวน เขาก็จะต้อง ปรับปรุง ดูแลนะฮะเพราะนั้นจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ขอให้ทราบว่าเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ แต่วันนี้ เราจะมา ทำความเข้าใจนะฮะ บทบาทชีวิต ใหม่ของตัวประเทศไทย ว่าจะต้องมี ชีวิตอย่างไรตัวประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ซึ่งเราอาศัยอยู่กัน มาแบบ กระท่อนกระแท่นนะ จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะใช่ประเทศไทยตัวจริงหรือเปล่านะเพราะมันแปลกๆเพี้ยนๆมัน พิลึกกึกกือแล้วย้อนแย้งขัดแย้ง จนเรา จับหลักไม่ถูกนะเอาละ ต่อไปนี้จะจับหลักถูกแล้วล่ะ นะเพราะว่าผม เป็น คนที่บังเอิญได้ไปเจอหลักวิชาที่ถูกนั่นเองนะ คือได้หลักวิชาที่ถูกนะในการสร้างบ้านเมืองเนี่ยนะครับเขามีหลักวิชานะครับแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ย ผู้ยึดอำนาจเนี่ยเขาไม่สนใจการสร้างบ้านเมืองให้ถูกหลักวิชา เมื่อเขายึดอำนาจแล้วเขาอยากปกครองเขาไม่ต้องการที่จะฝึกประชาชนให้ เป็นประชาธิปไตยหรอกครับนะเพราะประชาชนเฉพาะชื่อไทยมันแปลว่าอิสระอยู่แล้ว มันปกครองไม่ได้ แล้วแถมไปแนะให้ประชาชนรู้จักประชาธิปไตยแล้วเขาก็ไม่ได้มี ผลประโยชน์อะไรไม่มีความหมายอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อประชาชนไม่รู้เรื่องก็อย่ารู้เรื่องเลยนะก็เป็นเรื่องของประชาชนที่ไม่รู้เรื่องเองนะ เพราะฉะนั้น เมื่อมีอำนาจแล้ว ก็ ต้องการปกครองนั่นเองนะอยากปกครองนะประชาชนไม่รู้เรื่องหรือประชาชนรู้เรื่องพยายามจะพูดจะบอก เขาก็มีขบวนการไปจัดการนะในสมัยนั้นนะ จัดการ จนคนรู้เรื่อง ลำบากอ่ะเสียชีวิตก็มีนะส่วนประชาชนที่ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องต่อไปเขาจะได้ปกครองได้ง่ายนั่นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แล้วมันเป็นมาแล้ว เราจึงอยู่ในประเทศที่ ผิดเพี้ยนไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90 ปีครับ โดยเราไม่รู้ตัวนะฮะโดยเราไม่รู้ตัว เราเข้าใจผิด นะเข้าใจว่าเรา เขารู้ว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้ แต่เราไม่รู้ว่าที่เราอาศัยอยู่ เป็นประเทศไทยเนี่ยที่เราเรียกประเทศไทยเนี่ย แท้จริงเป็นประเทศไทยตัวปลอม ตัวจริงยังไม่ได้ปรากฏ ตัวจริงยังไม่ได้ฟื้น สลบอยู่สลบมา 90 ปีแล้วครับ ยังสลึมสลือยังไม่ฟื้นอ่ะนะฮะ 90 ปี แต่ตัวที่มาโชว์ on คือ the show must go on ไงคือประเทศมันต้องเดินหน้าไป คนที่โผล่หน้ามารับหน้าก่อนก็คือพวกที่มายึดอำนาจนะครับ ก็มายึดแล้วก็ประกาศเป็นตัวรัฐบาลเองเลย นะรับหน้าไปก่อนพาประเทศเดินไปก่อนแต่ตัวประเทศจริงๆอ่ะ สลบนะฮะยังไม่ฟื้น จนทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นเราจึงได้การปกครองแบบประเทศไทย ปลอมๆมาถึง 90 ปีมันนานมากเหลืออีก10 ปีก็จะครบรอบ 100 ปี ดังนั้น ตรงนี้มันจึงเป็นข้อความที่เขียนไว้ว่า ชาติจีนก็ได้ฉลองครบรอบ 100 ปี ที่เขาเปลี่ยนการปกครองมานะ ชาติจีนเนี่ยนะ เขาเป็นชาติมหาอำนาจของโลกไปแล้วนะ ต่อจากสหรัฐนี่แหละครับนะฮะในยุค AI เนี่ยเขาได้ ต่อรออยู่แล้วนะ อันมาจากการปรับปรุงอุดมการณ์นั่นเองของเขา ที่เขาหลงทางไปถึง70กว่าปีนะฮะ วิธีเก่าที่เขาหลงทางไป70กว่าปีนั่นนะ เขาเปลี่ยนอุดมการณ์โดยเอาแมวสีอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้นะแมวอะไรก็ได้สีอะไรก็จับหนูได้ก็หมายว่า เอาระบบการค้าอะไรก็ได้ที่ทำให้ประชาชนมั่งคั่งอ่ะจับหนูได้อ่ะได้กินหนูอ่ะประชาชนได้กินหนูก็คือแมวได้กินหนูก็คือประชาชนได้อาหารอ่ะนะระบบการค้าอะไรก็ได้ถึงแม้เราจะเป็นคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์ก็เลยทิ้งอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ เอาอุดมการณ์ของทุนนิยมมาใช้นะเพื่อกินก่อนเพื่อมีกำลังก่อนนะเขาเปลี่ยนอุดมการณ์หรือผสมอุดมการณ์หรืออัปเดตอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์เอาทุนนิยมเข้ามาผสมเลยนะ เขาหลงทางมาตั้ง70กว่าปีอ่ะนะ เพราะนั้น เขาใช้เวลา20กว่าปีอ่ะ จึงประกาศครบรอบ100ปีเมื่อเร็วๆนี้เองนะ ไปประกาศไปเมื่อ9เดือนที่แล้วนี่เองในยุค AI เนี่ยแล้วเราก็เห็นแล้วว่าจีนกำลังพังงาดขึ้นมาเป็น ชาติมหาอำนาจต่อไป ตอนนี้มีเสียงตัดหญ้ามาใกล้ๆแล้ว ส่วนไทยเนี่ยหลงทางมา90ปีนะเราหลงทางมา90ปีนะอยู่ในประเทศไทยถูกปลอมนะ90ปี เราเนี่ยต้องออกจากวงจรอุบาทให้ได้นะฮะปัจจุบันเรายังออกไม่ได้เลยยังติดอยู่เนี่ยเพราะระบบการเมืองประเทศไทยมันเป็นการเล่นการเมือง มันไม่ใช่การทำมันเป็นการเล่นเล่นกันเละเทะหมดนะ ออกไม่ได้เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอุดมการณ์แล้วล่ะนะเปลี่ยนอุดมการณ์เป็นว่าที่นี่ใช้รถแบบ2แทนรถแบบ1ของรัฐบาลตู่นี่เราใช้รถแบบ2เราออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ เกิดการปฏิวัติใหม่ทิ้งรถแบบ1มาใช้รถแบบ2นั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วเรา จะเรียกขบวนการนี้ว่าขบวนการกู้ชาติพระเจ้าตากสองยุค AI นะ เพราะมันจะต้องทิ้ง ประเทศไทยถูกปลอมไง หมดสิ้นสุดยุคกันอ่ะก็เหมือนจบยุคกรุงศรีอยุธยาไปอ่ะไม่มีกรุงศรีอยุธยาแล้วอีกแล้วก็เหมือนกันจะไม่มีประเทศไทยตัวปลอมที่90ปีอ่ะไม่มีต่อไปละนะ จะเกิดเป็นประเทศไทยใหม่นั่นเองนะครับนะฮะ เพราะนั้นก็ต้องใช้สูตร กระบวนการกู้ชาติพระเจ้าสองมาที่นี่ก๊อปปี้ของพระเจ้าตากหนึ่งมาเลยนะมาใช้ในยุค AI ก็กลายเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนะครับ นำโดยนักปฏิวัติคือแอดธรรมาธิปไตยนะครับ เป็นชนชั้นใดก็ได้ที่นำชาติได้ก็เหมือนกับ แมวนะฮะ สีอะไรก็ได้ที่จับหนูได้ คนชนชั้นไหนก็ได้นะที่นำชาติได้พาชาติไปเป็น ชาติมหาอำนาจหรือพาชนไปสู่ความมั่งคั่งอ่ะนะเหมือนกันก็เหมือนจับหนูได้นั่นแหละไปสู่ความมั่งคั่งก็เหมือนจับหนูได้นั่นเองเพราะฉะนั้น อันนี้คือแอดธรรมาธิปไตย เป็นเจ้าลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนะเป็นเจ้าลัทธินะครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะฉะนั้นอย่ารังเกียจคนแรงงานที่จะมานำชาตินะเพราะเราเปิดโอกาสให้คนเรียนสูงเรียนนอกนะ คนมีตำแหน่งใหญ่โตในกองทัพ มานำชาตินะคนรวย มานำชาติแล้ว ว่าคนรวยจะไม่โกงปรากฏว่านะก็คงเข้าใจกันแล้วนะ เนี่ยคนใหญ่คนโตเรียนสูงเรียนนอกเรียนนอก ตำแหน่งใหญ่โตคนร่ำคนรวยคนอะไรเงี้ย เราเปิดโอกาสมาตลอดพวกเนี้ย แล้วประเทศก็ยังเละอยู่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ ไม่รังเกียจ แมวสีอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้เพราะนั้นก็อย่ารังเกียจคนประเภทไหนก็ได้ที่สามารถนำชาติได้ สร้างความมั่งคั่งชาติได้นะเอาละถ้าใช้สูตรนี้มันก็เหมือนกับจีนที่เราจะต้องไปประกาศฉลอง100 ปีเหมือนกันเพราะประเทศไทยเหลืออยู่10 ปีนั่นเองจะทำอย่างไรนะ ก็ จึงจะชวนมาลงทุนแบบชั้นสูงนะฮะ กับประชาธิปไตยชั้นสูง คือประชาธิปไตยทุกวันเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างแต่ที่นี่พัฒนาให้กลายเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเมื่อเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงแล้วชื่อมันก็เปลี่ยนเหมือนองค์ประกอบมันนะเหมือน element มันเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนเดิมมันก็ ชื่อมันก็ต้องชื่อใหม่นะครับมันก็เหมือนธาตุอ่ะนะ ชื่อก็เปลี่ยนไปก็เรียกว่าธรรมาธิปไตยนั่นเองไม่เรียกประชาธิปไตยชั้นสูงแล้ว มันพัฒนาจากประชาธิปไตยชั้นล่างนะ ไอ้สูงล่างมันอยู่ที่ระบบการค้า พอเป็นประชาธิปไตยสูงชื่อมันก็เปลี่ยนเป็นธรรมาธิปไตยนั่นเองนะ คือประชาธิปไตยก็เอาความถูกต้องกับประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลักนะไม่ใช่เอานโยบาย ของพรรคเป็นหลักใครไม่คิดไม่ยกมือให้พรรคขับออกเพราะพรรค ประเทศไทยมันออกแบบมาผิด เพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนผิดมันเขียนให้เป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัดเพราะฉะนั้นพรรคทุกพรรคนี่มันบริษัทค้าการเมืองนั่นเอง งั้นเพราะนั้นตัวประเทศก็เลยกลายเป็นสินค้า ซื้อขายได้ไง ไม่มีมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมมันซื้อขายได้ไงประเทศไทยจริงซื้อขายไม่ได้แต่สลบอยู่ท่านจงเข้าใจแยกนี่ถูกนะ แยกกันเป็นนะ ประเทศไทยตัวปลอม มันซื้อขายกันได้โดยใช้เงินนะและใครมีกองกำลังก็เหมือนกันยึดได้ก็ นะได้ประเทศไทยไปปกครอง แล้วก็ใช้เงินในการเข้าสู่อำนาจอย่างถูกต้อง ชอบธรรมว่างั้นเถอะ แต่ใช้เงินนะ แล้วก็เขียนกฎระเบียบกันแบบ เพี้ยนกันหมดแหละนะรัฐธรรมนูญเขียนผิดหมดนะ เอาละคงเข้าใจแล้วนะว่าประชาธิปไตยประเทศไทยตัวปลอม เป็นอย่างไรประเทศไทยตัวปลอมก็คือ ทุกคนต้องทำตามพรรคตามมติพรรคนะ นอกแถวไม่ได้นะ ถ้าสสคนไหนนอกแถวก็ขับออกอันนี้ผิดนะผิดหลัก ไม่ถูก <laughs> ทำผิดกันเองอ่ะโดยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ทีนี้ก็จะเชิญชวนนะฮะเนี่ยเชิญชวนมาลงทุนนะแบบชั้นสูงนะฮะกับประชาธิปไตยชั้นสูงก็คือธรรมาธิปไตยนั่นเองมาร่วมลงทุนกับระบอบใหม่เรียกระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เอาความถูกต้องนะกับประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะ แตกต่างกับผู้พรรคนะมันเอาประโยชน์สูงสุดของหัวหน้าพรรคกับเพราะหัวหน้าพรรคมาลงทุนนี่ครับก็ต้อง เข้าไปได้อำนาจแล้วก็เสวย งบประมาณกันนะเขาเข้าใจแล้วนะ ทีนี้ด้วยการลงทุนเพียง2 บาท สูงสุด6 บาทกลางๆก็4 บาท ในระยะ16 ปีประมาณ16 ปีจริงๆแล้ว หลักพื้นฐานเลย4 บาท4 ปีเพราะทุกๆ4 ปีพรรคการเมืองมันต้องมาจัดเลือกตั้งไงพรรคการเมืองก็ต้องเตรียมเงินเนี่ยเตรียมเงินเข้ามา ใช้4 ปีที่นี่ก็ใช้4 ปี นะ โดยวันละ4 บาท4 ปีนะฮะก็เป็น 1,460 บาทอย่างนี้นะฮะ ไอ้4 ปีก็จะเป็นปี 1,460 บาท4 ปีก็เป็น 5,840 บาทนะครับ เอาละ ทีนี้ เราลงทุนนี้เพื่ออะไรเพื่อจะฉลองไงเพื่อฉลองประเทศไทยใหม่เปลี่ยนเป็นการปกครองแบบใหม่นะ ตั้งแต่2475มาไปถึง2575เนี่ยเหลืออีก10 ปีเนี่ยเราจะฉลองเป็น ระบอบใหม่แล้วนะเพราะนั้นยังมีเวลาเหลืออีก10 ปีนะครับ ดังนั้นจึงต้องลงทุนตั้งแต่ปีเนี้ย65เป็นต้นไปนะ ถือเป็นการแทนคุณแผ่นดินเพราะว่า วันที่28 กรกฎาคมเป็นวันที่จะต้องเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของร.10 ซึ่งจะถือว่าเป็นวันเริ่มต้น หลังวันที่28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาของร.10 ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกที่จะเข้าสู่ยุคสกาวิไลเริ่มต้นนั่นเองนะครับนะเหตุที่เริ่มต้นช้าก็เพราะว่ามันยังมีอิทธิพลของร 9อยู่ต้องรอให้มันก็ค่อยเสื่อมคลายหมดกำลังลงก็อย่างที่เราเห็นนะครับรัฐบาลตู่ก็เริ่มเสื่อมคลายหมดกำลังลงเองนะหมดลงเองจนประชาชนหมด ศรัทธาแล้วนั่นเองอ่ะเพราะนั้น อิทธิพล ของร9ซึ่งเป็นยุคถิ่น สกาวิไลจะขับไล่ไอ้ถิ่นกาขาวมันหมดอำนาจลงหมดอิทธิฤทธิ์หมดฤทธิ์หมดเดช ลง ยุคสกาวิไลก็จะเกิดขึ้น โดย มีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ นะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่ก็ ที่จะแสดงออกโดยการ แสวงหาชาติกัลยาณมิตรนะ จะแสวงหาได้อย่างไรก็ไปเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับทีนี้ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่ก็ อย่างนี้นะฮะ ที่นี่งานนี้เป็นการถอดรหัส ของพระพุทธโฆษาจารย์ลำไยที่อยู่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาไม่แตกนะฮะท่านก็ให้ลิขิตไว้แล้วนะ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์เจ้านะครับ เมื่อจบยุคกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยก็จะมีการกู้ชาติก็โดยพระเจ้าตากนั่นเองนะแล้วก็สร้างราชธานีใหม่ขึ้นมานะแล้วก็ตั้งชาติถาวรไป แล้วจะ มีรัชกาลไปถึง10รัชกาลนะ10รัชกาล1ถึง9ต้อง กษัตริย์ต้องมาแก้ปัญหาแต่พอถึงรัชกาล4แล้วไม่ต้องละพระองค์ไม่ต้องมาแก้ปัญหาเลยนะครับแต่จะกลายเป็น ปวงประชามหาชนนี่จะนำพาไปเองนะ พระกษัตริย์มันต้องมาแก้ปัญหาแล้วนะฮะ แล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตก็บอกว่านะฮะ ยังมีอีกนะไม่ใช่มีแค่10รัชกาลนะครับ ยังมีไปอีกนะบอกยังมีอีก2ยุคก็คือยุคไทยมหารัฐกับยุคจักรพรรดิราชนั่นเองเพราะฉะนั้นที่นี่จะวางรากฐานการเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ไป3รัชกาลเลยตั้งแต่รัชกาลที่10 11 และ12นะเป็นอย่างนี้นะฮะ เมื่อถึงยุคร10แล้วยุคสกาวิไลเนี่ยจึงต้องวางรากฐานส่งชาติ ไปเป็นยุค11 12ต่อไปลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ ทีนี้รัชกาลที่10 11 12 13นี่ อยู่ในแผน ไทยมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองซึ่งอยู่ใน roadmap 2นะที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะฮะ ทีนี้การจะทำให้เกิดขึ้นได้เป็นสู่เป้าหมายก็ต้องมีอำนาจเงินเราจะต้องมีเงินมาขับเคลื่อนทีนี้เงินที่ขับเคลื่อนเนี่ย ระบบธรรมาธิปไตยเนี่ยมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับมองประชาชนเนี่ยเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ซึ่งจะต้องไปทำดีลตกลงต่างประเทศ ในระยะ40 ปีนะต่างประเทศเขาจะ ทำเขาจะร่วมด้วยทำไมจึงร่วมด้วย นะฮะ แล้วก็ที่นี่ก็ตีมูลค่าประชาชน ที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัย ตีมูลค่า4 ล้านบาท แต่เนื่องจาก โลกมีภาวะวิกฤตก็เลยอัพขึ้นไปเป็น12 ล้านบาทนะแล้วตอนนี้คงต้อง16 ล้านบาทแล้ว แล้วคูณกับประชาชนที่ เห็นด้วยนะฮะ50 ล้านคนรอคอก็คือ50 ล้านคนนะ ฮะ ก็จะเป็นเท่าไหร่600 ล้านล้านบาท12 ล้านคูณ50 ล้าน ก็เป็น600 ล้านล้านบาท เงิน600 ล้านล้านบาทจะถูกหาร2เพราะว่าเราไปทำดีลตกลงต่างประเทศไง ต่างประเทศเขาจะมาค้ำประกัน ค้ำประกันมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ยนะครับที่มีเงิน12 ล้านเนี่ยนะ ใช้ไป40 ปีอ่ะ เขาค้ำประกันเมื่อค้ำประกันเขาก็ได้ด้วยนะผู้ง่ายผู้ค้ำประกันได้ด้วยไปครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในประเทศไทย300 ล้าน300 ล้านล้านบาทอยู่ในต่างประเทศกระจายไปยังประเทศต่างๆที่เป็นชาติสมาชิก อีก300 ล้านล้านบาทอันเนี้ย เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ผมต้องย้ายแล้วนะ ต้องย้ายไปอีกที่เพื่อไกลจากเสียง เครื่องตัดหญ้านะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญไป ต่อคลิปต่อไปนะครับแล้วคลิปนี้ก็15 นาที16 นาทีพอสวัสดีครับ